ธงชาติและเพลงชาติไทยเป็นสัญ,ญลักษณ์ของความเป็นไทยเราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติด้วยความภาคภูมิใจในเอการาชและความเสียสละของบรรพบุรุษไทย เป็นไทยรวเมเนื้อเนื้อชาติไทยเป็นปร,ร,ระชาธิปไทยของไทยทุกส่วนอยู่